สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้พาชมบ้านติดเลคน้ำค่ะ เป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ บ้านหลังใหญ่บนเนื้อที่ ยี่สิบแปด ไร่ค่ะ บ้านอยู่ด้านหลังนะคะ เรายืนอยู่บริเวณริมเลคน้ำค่ะ พร้อมแกรนด์แคนยอนขนาดใหญ่เลยค่ะ เรียกว่ามหึมาดีกว่านะคะ ยี่สิบแปด ไร่ สิบสาม ล้านบาทค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก บ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังนะคะ พร้อมเลคน้ำสวยๆแบบนี้ติดถนนสาธารณะ อยู่ท่ามกลางสวนมะยงชิดนะคะ อยู่ท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยวด้วยค่ะ นี่นะคะ ท่านใดที่ชอบบ้านริมน้ำแบบนี้นะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ไร่ค่ะ
เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ราคาขายยกแปลง พร้อมสิ่งปลูกสร้าง สิบสาม ล้านบาท ตำบลดงละคร อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เดิมที่ดินเป็นบ่อดินลูกรังค่ะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สูงสุด ยี่สิบ เมตร และต่ำสุด สิบแปด เมตร บริเวณนี้โดยรอบเป็นสวนมะยงชิด และคาเฟ่ ใกล้เมืองนครนายก บ่อน้ำมีทั้งหมดสองบ่อค่ะ แบ่งเป็นบ่อรอบบ้านนะคะ หนึ่งบ่อ และบ่อหน้าบ้านที่กำลังเห็นอยู่นะคะ ที่กล้องแพนอยู่ ขอบบ่อด้านบนนะคะ ที่ติดกับเพื่อนบ้านด้านบน มีความกว้าง สี่ เมตร เจ็ด เมตร และ สิบ เมตรค่ะ ส่วนขอบบ่อด้านล่างกว้างประมาณ สี่ถึงหก เมตรนะคะ สามารถเดินโดยรอบบริเวณบ้านได้ค่ะ บริเวณที่กล้องแพนนี้นะคะ จะมีความกว้างประมาณ เจ็ดถึงสิบ เมตร ด้านนี้จะติดกับถนนทางเข้าบ้านนะคะ ที่เห็นเป็นกลุ่มต้นไม้ตรงนี้ด้านนี้นะคะ เจ้าของปรับ ปรับเพื่อทำศาลาริมน้ำนะคะ ปลูกบ้านหลังเล็กๆได้อีกหลังนึงเลยค่ะ เนื้อที่ก็ประมาณ สองถึงสาม งานนะคะ ในกลุ่มต้นไม้นี้ค่ะ ด้านบนนี้ก็คือถนนตามกล้องแพนเลยนะคะ ถนนทางเข้าบ้านนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ปลาในบ่อนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ แล้วปลาตัวใหญ่มากๆ มีปลาคาร์ฟ ปลานิล ปลาแรดนะคะ แล้วก็ปลาบึกค่ะ นี่ก็เป็นบ่อที่อยู่บริเวณรอบบ้านนะคะ แนวเขตของเราก็ตามขอบบ่อเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ น้ำมีความใสและสวยมากๆค่ะ มีระบบปั๊มน้ำนะคะ แท้งน้ำส่วนตัวค่ะ สูบน้ำจากบ่อนี้ขึ้นไปใช้นะคะ ถ้าหลังนี้ตรงกับไลฟ์สไตล์ท่านใดนะคะ ก็ติดต่อนัดชมเข้ามาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นค่ะ แปลงนี้อยู่ในชุมชนที่มีความเจริญค่ะ เหมาะทำรีสอร์ท ทำร้านอาหาร ทำบ้านพักตากอากาศค่ะ เนื่องจากพื้นที่มีบริเวณกว้างนะคะ และก็มีน้ำ จึงขอแบ่งคลิปเป็นสามคลิปในวิดีโอนี้ หนึ่ง จะรีวิวบริเวณโดยรอบนะคะ ตรงขอบบ่อ และสอง บริเวณในส่วนของที่ตั้งบ้าน และสาม ก็คือส่วนทางเข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดภายในแปลงกันค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
บ่อน้ำจะอยู่สองฝั่งถนนนะคะ ถนนเนี่ยกว้างประมาณ สิบเมตร สิบสองเมตรได้นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ กันตลิ่งเซาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วลาดยาง ถนนลาดยางนี่คือ เป็นของเจ้าของที่ดินเองนะคะ เจ้าของเทลาดยางเองค่ะ ลงเสาเข็มแน่นหนามากๆค่ะ บ้านเลขที่สิบหกนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ต้นไม้ใหญ่เยอะเลยนะคะ แล้วปลาในบ่อเนี่ยก็เยอะด้วยค่ะ บ้านสองชั้นค่ะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงขนาดกว้างๆนะคะ โรงจอดรถ เดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหลังบ้านก่อนนะคะ บ้านเพิ่งรีโนเวทนะคะ รถไถนี่ก็ขายนะคะ รถไถรถบรรทุกเจ้าของขายหมดเลยนะคะ ด้านหลังบริเวณกว้างๆเช่นกันค่ะ เดินได้บริเวณโดยรอบเลยนะคะ ของตัวบ้าน ก็ได้วิวเลคน้ำนะคะ มีรั้วกั้นด้วยนะคะ มีรั้วกั้น ตรงนี้ก็เป็นโซนซักล้างนะคะ ด้านหลัง บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ เหมาะทำกิจ ธุรกิจร้านอาหารร้านคาเฟ่ค่ะ หรือจะทำเป็นบ้านพักอาศัย ได้บรรยากาศส่วนตัว มีเลคน้ำสวยๆนะคะ ถ้าเกิดเคลียร์ริ่งตรงนี้นะคะ มองเห็นวิวเลคน้ำสวยๆเลยค่ะ เจ้าของต้อง <coughs> เลิกกิจการนะคะ ก็เลย อยากขายค่ะ อายุเยอะแล้ว ตรงนี้เป็นครัวนะคะ นี่ถังแก๊ส นี่นะคะ ตรงนี้วางถังแก๊สนะคะ ไม่ต้องยกถังแก๊สเข้าไปด้านในนะคะ โรงจอดรถยังมีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำมี มีห้องอีกหนึ่งห้องด้วยนะคะ ห้องเก็บของค่ะ ระบบไฟฟ้าฝังใต้ดินนะคะ แยกสัดส่วนท่อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ต้นจันนะคะ เป็นลูกจันไม้โบราณค่ะ ได้แกรนด์แคนยอนขนาดใหญ่ค่ะ นี่เป็นบริเวณ ริมขอบบ่อนะคะ ลักษณะที่ดินนะคะ จะเป็นเลคน้ำทั้งหมดนะคะ แล้วขอบ ขอบอะบางช่วงก็จะสิบเมตรเจ็ดเมตร แล้วก็สี่เมตรนะคะ ถ้าดูจากภาพมุมสูงขอบของเราจะเหลือสี่เมตร ส่วนแปลงนี้นะคะ ส่วนแปลงนี้ จะมีตะพักอยู่ตรงนั้นนะคะ สามารถปลูกบ้านหรือว่า ทำร้านอาหารได้เลยนะคะ มีตะพัก สโลปแท้งน้ำส่วนตัวนะคะ ด้านบน มีน้ำใช้ทั้งปีค่ะ นี่บริเวณท้ายแปลงนะคะ ด้านบนก็คือบ้านค่ะ แมคโครนี่ก็ขายนะคะ นี่นะคะ บริเวณขอบบ่อชั้นบนมีพื้นที่เหลือ ส่วนชั้นล่างก็มีพื้นที่เหลือเช่นกันกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ขอบบ่อ ก็มีขอบบ่อ ล้อมรอบเลยนะคะ น้ำมีใช้ทั้งปีแน่นอนค่ะ แล้วน้ำก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะคะ ตรงนี้ถ้าน้ำขึ้นก็ประมาณหนึ่งเมตร สูงขึ้นลงนะคะ ระดับหนึ่งเมตรค่ะ นกเยอะมากๆเลยนะคะ เดินโดยรอบได้เลยนะคะ เดินโดยรอบได้เลย พื้นที่บ้านน่าจะประมาณไร่กว่าๆนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูอีกมุมนึงนะคะ อาจจะเดินไม่รอบนะคะ ยี่สิบแปดไร่ สิบสามล้านบาทค่ะ ดินก็เป็นก้อนหินแบบนี้เลยค่ะ อ่า พื้นนะคะ พื้นก็เป็นก้อนหินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เหมือนแกรนด์แคนยอนเลยค่ะ ก่อนจะไปชมในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวพาชมพื้นที่ในโฉนดก่อนนะคะ ที่ยืนอยู่นี้พื้นที่ในโฉนดนะคะ ถนนลาดยางเจ้าของเทเองค่ะ ไฟฟ้าไม่มีสายไฟเกะกะตาเลยค่ะ ร้อยท่อแยกส่วนอย่างดีค่ะ บริเวณนี้ยังอยู่ในพื้นที่นะคะ สองข้างทางเข้าบ้านเป็นบ่อน้ำค่ะ ลักษณะน้ำจะโอบบ้านไว้นะคะ แล้วก็ที่ลักษณะจะเป็นเนินค่ะ เป็นเนินขึ้นไปนะคะ ลักษณะจะเป็นเหมือนภูเขานะคะ เป็น เป็นเนินสูงเลยค่ะ แมคโครนี่ก็ขายนะคะ นี่นะคะ แทงน้ำส่วนตัว มีน้ำใช้ทั้งปี และน้ำใสมากๆ เดี๋ยวเปิดน้ำให้ดูนะคะ ก็สูบน้ำจากสระนี้นะคะ บ้านสวยๆนะคะ พร้อมเลคน้ำแกรนด์แคนยอนค่ะ ติดถนนเส้นหลักนะคะ อยู่ท่ามกลางแหล่งท่องเที่ยว โบราณสถานจุดเช็คอิน แล้วก็อันซีนนครนายกนะคะ ศูนย์รวมอยู่ที่นี่เลยนะคะ ตำบลดงละครค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ยี่สิบแปด ไร่ สิบสาม ล้านบาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ถนนนี้คืออยู่ในที่ในโฉนดนะคะ ด้านหน้าคือถนนหลักค่ะ จะมองเห็นถนน เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่นะคะ ถนนเส้นหลักนะคะ บรรยากาศส่วนตัวค่ะ มองดูอาจจะดูพื้นที่น้อยนะคะ แต่ถ้ามาดูในที่ในที่จริงแล้วนะคะ บริเวณเหลือกว้างมากๆเลยค่ะ กว่าจะถึงบ้านก็ประมาณห้าร้อยเมตรได้นะคะ ขับรถเข้ามา ต้นไม้ใหญ่เยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่หายากด้วยนะคะ เป็นไม้หายาก ผลไม้มีไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นมะม่วงลำไย แล้วก็มะยงชิดนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกนะคะ ปลูกบ้านปลูกแพน้ำได้เลยค่ะ นี่กระท้อนนะคะ กระท้อนห่อ กระท้อนปุยฝ้ายนะคะ มีหมดเลยค่ะ
พาชมบริเวณในตัวบ้านกันค่ะ วันนี้ต้องขออภัยค่ะ เนื่องจากไม่สะดวกในการถ่ายให้ชมทั้งหมดนะคะ จะให้ชมเฉพาะบางส่วนค่ะ บ้านเป็นบ้านสองชั้นค่ะ ตกแต่งด้วยไม้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ให้เฉพาะที่ built-in นะคะ built-in ไม้ที่เห็นที่ถ่ายมาสักครู่นะคะ ด้านบนก็มีระเบียงชมวิวด้วยนะคะ มีห้องน้ำมีห้องนอนค่ะ บ้านสองชั้นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะ ของอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่สะดวกที่จะถ่ายค่ะ ด้านบนก็มีระเบียงชมวิวมุมกว้างๆแบบนี้นะคะ โครงสร้างตัวบ้านยังแข็งแรงค่ะ อาจจะมีฝุ่นหรือคราบน้ำนะคะ ดูไม่สะอาดตาก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ นัดชมบ้านนะคะ ขอให้นัดล่วงหน้าเลยนะคะ เนื่องจากบ้านหลังนี้เลี้ยงน้องหมาพันธุ์ดุไว้ค่ะ
ก็ต้องขอฝาก บ้านหลังนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา บ้านพักตากอากาศบ้านทำธุรกิจนะคะ แปลงนี้ค่ะ ยี่สิบแปด ไร่ สิบสาม ล้านบาท เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงตำบลลงตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ สนใจก็ติดต่อนะชมนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ แปลงนี้นัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่า ในบ้านมีหมาดุนิดนึง ค่ะก็ต้องขอบคุณท่านเจ้าของบ้านนะคะ ขอบคุณท่านเจ้าของบ้านมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสและให้เกียรติช่องของเราได้มาทำการตลาดทำการถ่ายทำในการขายครั้งนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับ ทุกๆการกดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ